นี่คือช่วงเวลาที่ประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตใหญ่ในโลกดิจิทัล สแกมเมอร์กำลังทำลายความเชื่อมั่นของคนไทยและโลก แต่เราจะมาดูกันว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไร หรืออาจจะกลายเป็นสนามรบทางการเมืองที่ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิม ลองติดตามเรื่องราวนี้ไปด้วยกันแล้วคุณอาจจะตกใจกับจุดที่หลายคนมองข้าม นายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เรียกร้องอย่างหนักแน่นให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน หรือที่เรียกสั้นๆว่าปปงเร่งดำเนินงานปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ที่กำลังแพร่ระบาดเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ประเทศไทยเผชิญกับมาตรการลงโทษจากนานาชาติ ในขณะเดียวกันพันเอกอนุดิษฐ์นาคประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าธรรมก็ออกมาโจมตีนายรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจากพรรคประชาชนด้วยข้อหาว่าบิดเบือนข้อมูลเพื่อใส่ร้ายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงนายเบนสมิธ เพื่อหวังผลทางการเมือง เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายนที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนายอนุทินในฐานะประธานการประชุมได้ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายสำคัญแก่หน่วยงานนี้ซึ่งขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีโดยตรงและถือเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญมากในสังคมไทยแต่ในช่วงนี้ปปงได้กลายเป็นจุดสนใจหลักของประชาชนและสังคมเพราะปัญหาอาชญากรรมทางการเงินและทางเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์กำลังร้อนแรงเป็นพิเศษลองนึกภาพดูสิครับทุกธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพไม่ว่าจะเป็นการฉ้อโกงออนไลน์หรือธุรกิจผิดกฎหมายก็มักจะต้องผ่านกระบวนการฟอกเงิน เสมอเพราะเงินที่ได้มาจากการกระทำผิดนั้นไม่ใช่เงินสีเทาแต่เป็นเงินสีดำสนิทหมายถึงเงินที่ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนและไม่ว่าจะพยายามซ่อนหรือล้างให้ดูสะอาดแค่ไหนก็ยังคงเป็นเงินดำอยู่ดีเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ฟอกเงินก็เหมือนกับการล้างเครื่องแต่งตัวที่เปื้อนโคลนให้ดูใหม่แต่ในความเป็นจริงแล้วมันยังคงมีร่องรอยของความผิดปกติอยู่เสมอและนี่คือจุดที่ปปงต้องเข้ามามีบทบาทเพื่อป้องกันไม่ ให้เงินเหล่านี้ไหลเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศ นายอนุทินกล่าวในการประชุมว่าในฐานะผู้กำกับดูแลปปงเขาต้องยอมรับว่ากำลังเผชิญกับแรงกดดันสูงมากจากประชาชนสังคมไทยและแม้กระทั่งชุมชนนานาชาติในเรื่องปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะสแกมเมอร์เหล่านี้ที่หากไม่ดำเนินการอย่างเฉียบขาดและเต็มความสามารถก็จะไม่เพียงแต่ถูกตำหนิว่าขาดประสิทธิภาพเท่านั้นแต่ยังเสี่ยงต่อการถูกแซงชั่นหรือมาตรการลงโทษจากต่างประเทศ ซึ่งอาจนำไปสู่การถูกกีดกันจากโลกภายนอกอีกด้วยนี่เป็นเรื่องใหญ่หลวงครับเพราะแม้ว่าเราจะเป็นข้าราชการที่มีเงินเดือนและสิทธิประโยชน์อย่างการ เกษียณอายุแต่เราต้องคิดถึงประชาชนทั่วไปที่พึ่งพิงอาชีพในการสร้างรายได้ด้วยว่าพวกเขาจะอยู่รอดอย่างไรในภาวะเช่นนี้แต่เรามาดูกันนะครับนี่คือจุดที่หลายคนมองข้ามเพราะการต่อสู้กับสแกมเมอร์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องภายในประเทศ แต่มีผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของไทยในสายตานานาชาติด้วย หลังการประชุมนายอนุทินได้เปิดเผยว่าเขามาเพื่อติดตามความคืบหน้าของงานและสอบถามว่าปปงต้องการการสนับสนุนอะไรจากรัฐบาลบ้างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานในยุคที่อาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสแกมเมอร์ถูกยกขึ้นเป็นวาระแห่งชาติซึ่งรัฐบาลจะต้องให้การสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง เมื่อถูกถามว่ามีการกำชับเพิ่มเติมให้ปปงดำเนินการอย่างเข้มข้นหรือไม่เพราะถูกจับตามองและกังวลว่าจะถูกคว่ำบาตรจากนานาชาตินายอนุทินยืนยันว่าได้หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดในที่ประชุมเพราะนี่ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะภายในเท่านั้นหากเราไม่สามารถสร้างความมั่นใจในเรื่องการปราบปรามผู้ผิดที่ใช้ไทยเป็นฐานในการฟอกเงินก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของโลกต่อประเทศไทยซึ่งไม่เป็นผลดีและอาจก่อให้เกิดความเสียหายใหญ่หลวงต่อประเทศ ดังนั้นปปงจำเป็นต้องดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันไม่ให้เงินดำหรือเงินเทาเข้ามาปนเปื้อนใน ระบบการเงินไทยและนี่คือส่วนที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นข้อถกเถียงเพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าการเน้นสนับสนุนปปงอย่างหนักเช่นนี้จะช่วยได้จริงหรือไม่หรืออาจเป็นแค่การโยนความรับผิดชอบไปที่หน่วยงานเดียว ในทางกลับกันพันเอกอนุดิษฐ์จากคณะทำงานวอรูมของพรรคกล้าธรรมได้ออกมาเปิดเผยอย่างชัดเจนว่าจากการตรวจสอบพวกเขาเห็นว่านายรังสิมันต์โรมได้อภิปรายและให้สัมภาษณ์โดยเชื่อมโยงชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากับขบวนการสแกมเมอร์และทุนสีเทาข้ามชาติซึ่งพรรคกล้าธรรมยืนยันว่าข้อมูลเหล่านี้เป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลและเป็นความพยายามสร้างกระแสทางการเมืองโดยเจตนาใส่ร้ายแต่พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องถามตัวเองครับนี่เป็นแค่การป้องกันตัวทางการเมืองหรือเป็นความจริงที่ถูกบิดเบือน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจเห็นต่างเพราะนายโย ลกการเมืองไทยการโยนข้อกล่าวหาเช่นนี้มักเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ระหว่างฝ่ายตรงข้าม พันเอกอนุดิษฐ์อธิบายต่อว่าข้อกล่าวหาที่นายรังสิมันต์นำมาถูกมองว่าขาดหลักฐานและบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างรุนแรงจนถือเป็นการพยายามจงใจโยงชื่อบุคคลและพรรคการเมืองเพื่อหวังผลทางการเมืองมากกว่าการตรวจสอบอย่างสุจริตตัวอย่างเช่นการนำชื่อนายเบนสมิธซึ่งเป็นคนบริสุทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องว่ามีส่วนกับทุนจีนสีเทาแต่เจ้าตัวเองได้ออกมาชี้แจงชัดว่าไม่เกี่ยวข้องและยังยื่นฟ้องนายรังสิมันต์เรียกค่าเสียหายหนึ่งร้อยล้านบาท โดยศาลได้รับฟ้องทั้งคดีอาญาและแพ่งไว้แล้วนี่คือหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเอาจริงในการปกป้อง ชื่อเสียงตัวเองและนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเพราะมันอาจเปิดประตูให้เราเห็นว่าการเมืองไทยนั้นเต็มไปด้วยการโจมตีแบบนี้มากแค่ไหน สำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องนี้คุณคิดอย่างไรครับคุณเห็นด้วยกับการที่รัฐบาลเน้นการต่อสู้กับสแกมเมอร์เพื่อปกป้องภาพลักษณ์ประเทศหรือคิดว่ามันถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองและสำหรับข้อกล่าวหาถึงร้อยเอกธรรมนัสคุณเชื่อว่ามันเป็นข่าวลือที่ไม่มีมูลหรือมีอะไรซ่อนอยู่จริงๆมาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันครับแล้วเราจะได้พูดคุยกันอย่างมีสาระ